หลวงพ่อมีประสบการณ์ด้วยตัวเอง คือภาวนาทำแต่สมถะนะมาตั้งแต่เด็ก ตอนเด็กๆพ่อพาไปกราบ ท่านพ่อลีพระอโศการาม ท่านก็สอนหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับหนึ่งอะไรเงี้ยนับเลขไปเรื่อยๆให้ท่านสอนนับถึง10นะแล้วก็9 8 7 6 5หลวงพ่อนับไม่เป็นอย่างเด็ก ก็นับ1 ถึง 100แล้วเริ่ม1 ถึง 100ใหม่ ตอนนั้นไม่มีปัญญาไม่รู้เรื่องอะไร ครูบาอาจารย์ให้ทำก็ทำก็ได้สมาธิขึ้นมา เด็กๆปฏิบัตินะจะได้สมาธิง่ายเพราะมันไม่คิดมาก ผู้ใหญ่ภาวนามันคิดมาก สมาธิไม่ค่อยเกิดนะ อย่างนั่งภาวนาก็นั่งนึก ทำยังไงจะสงบ ทำอย่างนี้น่าจะสงบดี พอทำแล้วก็นั่งลุ้นเมื่อไหร่จะสงบ หาเรื่องวุ่นวายไปเรื่อยๆเด็กไม่เป็น เด็กครูบาอาจารย์ให้หายใจก็หายใจไม่ได้คิดว่าหายใจแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา ให้ทำไปโดยไม่มีความโลภแทรกอยู่ ใจมันก็สงบง่าย ส่วนใหญ่ก็ชอบพูดกันนะว่าเด็กเหมือนผ้าขาวโตแล้วสกปรก ที่จริงเด็ก มันก็มีทั้งสีขาวสีดำอยู่ในตัวเองนั่นแหละ มันไม่ได้มี แต่กุศลล้วนๆแต่การที่เด็ก มันภาวนาง่ายนะเพราะมันไม่คิดมาก ผู้ใหญ่ภาวนายากมันคิดมาก